คุณยืนเรียบร้อยมากเลยยืนมาเล่นกิจกรรมก็ได้ฮะโอ้โหเอาฮะ ชื่อคุณอะไรฮะ
ชื่อบิว
คุณบิวอ่ะคุณบิวตอนนี้คุณอิงฟ้าเขาเลือกมาแล้วคุณเลือกเลยคุณคิดว่าเขาน่าจะเลือกป้ายไหน <laughs> คือผมมันไม่เห็นอะไรเลยตอนนี้ผมแม่งต้องจับสัญญาณชั้น2อย่างเดียวเลยโอเค พร้อมนะคุณเลือกมาแล้วนะคุณคิดว่าน่าจะเหมือนกันไหม
อาจจะ
อาจจะโอเคเอาล่ะพร้อมนะจะพร้อม1 2 3หันมาฮะ เอ้ยเอาแล้วอ่ะ
ใจตรงกันเลยน้องมะเขือยาวนั่นเอง
ไม่ใช่หมูเด้งทำไมคุณคิดว่าเขาจะเลือกหมูเด้งอ่ะ
เขาชอบพูดหมูเด้ง
อ๋อชอบพูดว่าหมูเด้ง
ค่ะ
ก็เลยคิดว่าทำ
ดีไม่บอกว่าเหมือน
<laughs> ไม่เหมือน
โอเคค่ะ
ก็เลยจะเลือกอันนี้ขอบคุณมากครับคุณบิว
ขอบคุณค่ะใจตรงกันไปแล้วหนึ่งท่าน
หนึ่งคะแนนคนที่สองมาครับ มา โอเค ชื่อน้องอะไรครับ
แมรี่ค่ะ
น้องเมอรี่โอเคน้องเมอรี่ พี่อิงฟ้าเลือกแล้วน้องเมอรี่เลือกเลยหนึ่งแผ่นป้ายเอาแล้วน้องเมอรี่จริงๆอยากจะเลือกป้ายอื่นแต่เห็นคนเมื่อกี้พูดถึงหมูเด้งบ่อยน้องเมอรี่เลยคว้าหมูเด้ง <laughs> น้องเมอรี่คิดว่าเหมือนไหม
ค่ะ หนูไม่ใช่คนไทยค่ะจริงๆหนูไม่ใช่คนไทยค่ะ
อะไรนะ อ๋อหนูไม่ใช่คนไทย อ๋อโอเคก็ต้อง English speak English โอเคโอเค sorry พี่พูดไม่ได้นะครับผม โอเค <laughs> พร้อมนะพร้อมนะโอเคโอเคพร้อมนะแต่หนูฟังนับออกใช่ไหมครับ1 2 3เดี๋ยวอินเตอร์หน่อยดีกว่า 1 2 3โอเค
เขาดาวเขาดาว
1 2 3โอเคนะพร้อมนะจะพร้อม 1 2 3 นี่ฮะโอ้โห
อ๋อ Why you choose มะเขือยาว
หมูเด้ง Why you should this?
น่ารักมากค่ะเพราะว่าหนูชื่อ หนูเลือกเหรอ <laughs> It's really cute, so that's why I choose it.
อ่า
Yeah.
ก็มีเหตุขมอยู่พอสมควรนะคะ ใช่
เหตุผล <laughs> ด้านล่างนี่ฟังออกก็ช่วยกันแปลให้หน่อยก็ได้เหมือนขำอย่างเดียวเลย
อะไรกันนั่งเงียบ ขอบคุณค่ะ
<laughs> ขอบคุณมากนะครับ Thank you very much ขอบคุณ มากครับ
Thank you so much.
มาเลยฮะคนต่อไปฮะโอเค มา เอาล่ะเพื่อให้งานดูแกรนหน่อยแล้วทีมงานผู้บริหารจะได้ไม่ผิดหวังนะครับผม What is your name?
เคสค่ะ
เกสเอาแล้วน้องได้พี่ได้แค่นี้นะครับผมเกสใจเย็นเกสเลือกเลยนะ โอเค อันนี้คิดว่าเหมือน เกสพี่แอบถามได้ไหมเกสยังดูแบบเด็กมากเลยเกสอายุเท่าไหร่ครับ
15ค่ะ
5 ปีเอาแล้ว15 ปี ตอนนี้เหมือนหนึ่งไม่เหมือนหนึ่งดูคนที่3นะจะพร้อมแล้ว1 2 3
เหมือนค่ะ อันนี้คือ
คาปิบาร่า
คาปิบาร่า
ทำไมคิดว่าพี่อิงฟ้าจะเลือกป้ายนี้
น่าจะ สองอีกสองอันเรียกไปแล้วก็เลย
มีทฤษฎี
เป็นเด็กมีตรรกะก็คือ 2ป้ายเมื่อกี้เลือกไปแล้วคิดว่าทีมงานอาจจะบอกให้เขาเลือกอีกอันหนึ่งประมาณนั้นเฮ้ยเก่งมากเลยครับเอาปรบมือให้น้องเกสต่อยตอนนี้
โอเค ค่ะ เก่งมากค่ะ
เสมอเหมือนกัน2ไม่เหมือน1โอเค
ค่ะ
มาฮะคนที่4แล้ว
คนที่สี่นะคะ
โอเค ขออนุญาต ชื่ออะไรครับ
โอเอค่ะ
คุณโอเอโอเคครับคุณโอเอ เลือกได้เลยครับเฮ้ยวันนี้ผมพูดจริงนะผมไม่ได้ใบ้เลยนะนี่เขาเลือกเองหมดเลยนะตอนนี้เหมือน2ด้วยไม่เหมือน1เอาแล้ว <laughs> คุณอิงฟ้าคุณหันไปดูอะไร คุณอิงฟ้าผมถามจริงคุณหันไปดูอะไรป้ายอยู่ตรงหน้าคุณหันไปไหนมา
หันไปเอากำลังใจค่ะ
โอเคโอเคเอาละฮะคุณโอเอคุณคิดว่าเหมือนไหมฮะ
ใจตรงกันค่ะ
ใจตรงกันโอเคถ้าอันนี้เหมือนก็จะเป็นการเหมือนคู่ที่3แล้วนะพร้อมนะถ้าพร้อม1 2 3โอเค
ใจตรงกันเลย
เอวทำไมคิดว่าคุณอิงฟ้าจะเลือกเอวา
ก็ใจตรงกันเนี่ยค่ะ
ใจตรงกัน
มีเหตุผลค่ะ
มีเหตุผลขอบคุณมากครับ
ค่ะ ขอบคุณนะคะ
เชิญคุณโอเอฮะและท่านสุดท้ายครับมาเลยฮะ อุ้ยตอนนี้คุณเหมือน3แล้วนะถ้านี้เหมือนอีกก็คือเหมือน4อ่ะโอ้โหพลาดไปแค่คะแนนเดียวเอง
ค่ะนี่ก็ลุ้นเหมือนได้ชิงโชคอะไรสักอย่าง
<laughs> ชื่อคุณอะไรครับ
ปอนค่ะ
คุณปอนคุณปอน พร้อมนะคุณปอน คุณปอนเลือกมา1แผ่นป้าย เอ้ยทีละอันพอคุณปอนใจเย็น โอเค เมื่อกี้ด้านล่างแซวคุณปอนมองแต่หมูเด้ง คุณปอนเลือกไอ้ตัวนี้นะ โอเคมันไม่บอกว่าตัวอะไรนะโอ้โอเค แหมเสียดายเอานะ <laughs> พร้อมนะคุณปอนคิดว่าเหมือนไหม
มั่นใจว่าไม่เหมือน
<laughs> ก็
มั่นใจมั่นใจเลยเหรองั้นเปลี่ยนดีกว่าพี่ฟ้าเปลี่ยนดีกว่า
เกมนี้ แล้วแต่คุณอิง <laughs> โอเคคุณปอเชื่อผมครั้งนี้ไม่ได้ความผิดคุณละเชื่อผม <laughs> เอาอย่างนี้ถ้าเกิดเหมือนมาให้คุณสบายใจได้เลยว่า ดารารู้เยอะ คนนี้รู้เยอะ <laughs> พร้อมนะ พร้อมนะจะพร้อมหนึ่งสองสาม
นี่แน
โอ้โห
่
คุณปอนคุณทำไมคุณถึงคิดว่าคุณอิงฟ้าจะเลือกคาปิบาร่า
เขาเลือกตามลักษณะคนที่เล่น
อ่า
เลือกตามลักษณะคนที่เล่น ก็คือของเขาบอก คุณรู้ไหมว่าเขาเปลี่ยนแผ่นป้ายกี่รอบ
ไม่รู้
ไม่รู้
แต่ผมไม่ได้บอกนะเขาไม่
แต่เราก็หากันจนเจอค่ะ นี
เอ๊
่ นี่
ขอบคุณมากครับปรบมือให้กับคุณปอนด้วย
ขอบคุณค่ะ
อุ้ยเหมือนสี่อันน่ะจาก 5อัน
ค่ะ ใช่ค่ะ
ถือว่าเยอะมากนะ
เยอะเยอะ
ครับเอาล่ะขอบคุณทั้ง10ท่านนะครับที่ขึ้นมาร่วมสนุกกันนะครับเดี๋ยวช่วงต่อไปขอเรียนเชิญนะครับลูกค้าคนพิเศษของทางเดอะทัชคลินิกนะครับขึ้นมาถ่ายรูปคู่กับคุณอิงฟ้านะครับขอบคุณที่
ค่ะ
ให้การตอบรับนะครับกับทาง The Touch Clinic มาโดยตลอด
ต้องยอมใจจริงๆ เพราะว่า
ยอมมาก
เห็นมี ในที่เขาเทรนกันนะ บอกว่าแฟนคลับอยากจะซื้อสิทธิ์จะซื้อไม่ทัน
ครับผม ซื้อไม่ทัน
เพราะว่าลูกค้าของ The Touch Clinic ก็คือเร็วมากด้วยและ
ครับ ใช่
รวยมากด้วย
<laughs> รวยมากก็แถวหน้านี้ที่นั่ง
สุดยอดเลย
เฉลี่ยที่นั่งเราประมาณ1.8 ล้านนะครับแถวหน้านะครับผมก็ถือว่าใจมากที่จะแบบอยากจะมาเจอคุณอิงฟ้านะครับโอเคเดี๋ยวขออนุญาตขึ้นมาถ่ายรูปคู่กันนะครับเดี๋ยวเชิญครับทีละท่านได้เลยครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
มาฮะ นี่คือคนที่ซื้อสิทธิ์ทันนะครับ ซึ่งวันนี้ ลูกค้าคนพิเศษจะไม่ได้รับแค่สิทธิ์ในการถ่ายภาพนะครับก็คือจะได้รับเก้าอี้ตัวที่นั่งกลับไปเป็นที่ระลึกด้วยนะครับผม ให้เขา รู้สึกว่าเขาแบบสำคัญจริงๆนะฮะ ขอบคุณมากๆเรียนเชิญครับ อะไรครับเรียนเชิญครับพี่ครับเดี๋ยวที่เหลือคิดท่าทางมานะแบบอยากถ่ายท่าไหนอยากให้คุณอิงฟ้าทำท่าไหนแบบ ขึ้นมาแบบนึกเอาไว้เลยเดี๋ยวเรามาแบบคุยกับคุณอิงฟ้าบนเวทีได้นะ ขอบคุณมากเลยครับ ลูกค้าคนพิเศษครับอย่าลืมนะครับในเมื่อซื้อสิทธิ์ไปแล้วอย่าลืมไปใช้บริการด้วยนะครับผม ขอบคุณมากๆครับ มาต่อได้เลยครับ โอ้โห นี่ทำการบ้านเรื่องชุดมาด้วยครับ ขอบคุณมากครับแล้วก็ผมฝากบอกนิดนึงนะครับเดี๋ยววันนี้ทุกคนที่มาร่วมงานนะขอบคุณมากๆจริงๆแล้วก็ถ้าสมมุตินะครับไปโพสต์ลงโซเชียลมีเดียนะครับอย่าลืมฝากติดแฮชแท็กด้วยนะครับ ติดแฮชแท็ก The Touch BKK X อิงฟ้าวราหะนะครับยาวนิดนึงแต่ตรงตัวเลยนะครับ The Touch BKK X อิงฟ้าวราหะนะครับฝากติดแฮชแท็กด้วยนะครับ มาเลยครับเรียนเชิญครับ อันนี้ FC ตัวจริงฮะ ลูกค้าคนพิเศษของ The Touch Clinic ขอบคุณทุกท่านมากเลยนะครับ เชิญครับ ลงด้านหน้าได้เลยนะครับ เชิญครับ ขอบคุณมากครับ ลงด้านหน้าได้เลยครับเรียนเชิญครับ <laughs> คุณอิงฟ้าบางที FC ทำนิ้วไม่ถูกฮะ มันยากไปหรือเปล่าฮะหรือไงฮะ <laughs> ขอบคุณมากทำเป็นรูปหัวใจนะ ขอบคุณมากครับ คุณพี่เชิญลงด้านหน้าได้เลยเรียนเชิญครับ ขอบคุณมากครับ อีกหนึ่งท่านครับ โอเค ขอบคุณมากครับ ทั้ง 10 ท่านนะครับสำหรับลูกค้าคนพิเศษของ The Touch Clinic นะครับในโอกาสนี้ครับขออนุญาตเรียนเชิญนะครับทีมผู้บริหารให้เกียรติขึ้นถ่ายภาพร่วมกับคุณอิงฟ้าบนเวทีนะครับขอเสียงปรบมือให้กับคุณบีมกวินพัฒน์สิทธิปีติพัฒน์ครับ CEO The Touch Clinic ครับ ท่านต่อไปครับคุณรพัสวินสิทธิปีติพัฒน์ครับ Chief Marketing Officer The Touch Clinic ครับ และอีกหนึ่งท่านนะครับคุณปริตาชีววรกิจนะครับ Chief Operation Officer The Touch Clinic ครับ ขอบคุณพี่บีมพี่แอมพี่นีน่านะครับทั้ง3ท่านเลยนะครับที่จัดกิจกรรมดีๆแบบนี้แล้วก็ให้พวกเราได้มีโอกาสมาเจอคุณอิงฟ้าแบบใกล้ชิดด้วยขอบคุณมากๆครับ ก็ขอให้ The Touch Clinic นะครับ ครบรอบ 13 ปีแล้วก็ก้าวเข้าสู่ปีต่อๆไปนะครับประสบความสำเร็จยิ่งขึ้นไปนะครับขอบคุณทีมผู้บริหารมากครับ ตอนนี้ทุกท่านทำคนละท่านะครับผมขออนุญาตเป็นท่าเดียวกันนะครับคุยกันก่อนได้ครับ4ท่านคุยกันก่อนได้ครับ จะหัวใจหรือจะ mini heart โอเคฮะเชิญครับขอบคุณมากครับตอนนี้ทั้ง4ท่านสามัคคีกันแล้วครับผม ทีมงานเก็บภาพนิดนึงฮะ <laughs> เป็นการถ่ายรูปแบบฟรีสไตล์ครับ <laughs> ขอบคุณมากนะครับขอบคุณทั้ง3ท่านมากเลยครับ ครับผมผู้บริหารนะครับก็กำลังชมว่าคุณอิงฟ้าเป่ายิงฉุบเก่งนะครับผม <laughs> ขอบคุณมาก ขอบคุณทั้ง3ท่านมากครับ คุณอิงฟ้าครับช่วงสุดท้ายแล้วครับ ก็ผมเชื่อว่าทั้งด้อมปลาสวายเมื่อกี้ที่ให้ผมทักทายมาก็อยู่กันภายในงาน
ครับผม
และคิดว่าวันนี้ FC ของคุณอิงฟ้าทุกท่านก็คงจะทราบในเรื่องของช่องทางการติดตามหมดแล้วแหละแต่อาจจะมีแบบบางท่านเนาะเพิ่งเคยมาเจอคุณอิงฟ้าครั้งแรก
ค่ะ
ก็อยากให้ฝากทั้งผลงานแล้วก็ช่องทางการติดตามนิดนึงครับเชิญครับ
ค่ะ ก็วันนี้เลยละกันค่ะสำหรับ EP 3 นะคะหยดฝนกลิ่นสนิมก็สามารถรับชมได้ทางช่องวัน 31 นะคะ เวลา 3 ทุ่มรวมถึง uncut ต่างๆนะคะ ทางแอปพลิเคชัน iQIYI ค่ะ รวมถึงผลงานต่างๆนะคะ จริงๆเดือนนี้ก็คือตารางงานสามารถดูได้เลยนะคะ ทาง Miss Grand Thailand หรือว่าทางเพจ Official นะคะ อิงฟ้าวราหะได้เลยค่ะ พรุ่งนี้หรือว่าหลายๆวันต่างๆ ก็คือจะมีเร็วๆนี้ก็ได้ค่ะ ที่จะเดินทางไปงานพิธีเปิดนะคะ จันเกมนะคะ วันที่ 9 นั่นเองก็ฝากทุกคนนะคะ ไปเจอกันได้ บินเป็นกบเลยค่ะ ช่วงนี้นะคะ <laughs> อยากให้ทุกคนรักษาสุขภาพกันด้วยค่ะ เวลาที่ไปตามงานหรือว่าไป support ไปให้กำลังใจก็อยากให้ทุกคนดูแลตัวเองด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆ แล้วก็รักมากๆดีใจที่ได้เจอกับทุกๆคนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นมาจากต่างจังหวัดหรือว่าได้เจอกันครั้งแรกนะคะ ยินดีที่ได้รู้จักแล้วก็ได้เจอค่ะ
ขอบคุณมากๆเลยครับ แล้วก็ขอบคุณคุณอิงฟ้าที่ให้เกียรติมาร่วมงาน The Touch Clinic ครบรอบ 13 ปีนะครับ ก็อวยพรขอให้ปีนี้ปีหน้าแล้วก็ปีต่อๆไปประสบความสำเร็จยิ่งขึ้นไป
ยินดีมากค่ะ
แล้วก็มีแฟนคลับที่น่ารักและพร้อม support อย่างนี้ตลอดไป
จริงๆก็ต้องขอบคุณทาง The Touch Clinic ด้วยจริงๆเหมือนได้เจอกันแล้วครั้งหนึ่งอันนี้เป็นน่าจะเป็นครั้งที่2นะคะ ก็ขอบคุณที่ให้ฟ้าได้มีโอกาสได้มาร่วม celebrate ครบรอบ 13 ปีนะคะ ขอบคุณมากๆจริงๆค่ะ
ขอบคุณมากๆครับ ขอเสียงกรี๊ดดังนะครับให้กับคุณอิงฟ้าวราหะครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับ เดี๋ยวเชิญคุณอิงฟ้าถ่ายภาพกับผู้บริหารที่บริเวณ backdrop นะครับ ขอบคุณทุกคน